โอเค <coughs> กลับมากันอีกแล้ว วันนี้ Among Us Among Us part สองกลับมาอีกแล้ว โอเค เริ่มเลย เอาด่านไหนดี อันนี้เป็นเซิร์ฟอเมริกาเหนือนะครับ อเมริกาใต้ไม่รู้มีเปล่า มันไม่มีหรอก โอ้ ห้องเต็ม อย่างน้อยก็ดีกว่าเซิร์ฟเอเชียแล้วกันนะ เซิร์ฟเอเชียมันแม่งมีแต่พวกชอบออกจากเกมตลอด ชอบออกจากเกม เอ้ย นี่มันอะไรวะ คนที่เล่นเซิร์ฟเอเชียมันจะเข้าใจกัน ว่าทำไมมันชอบออกจากเกมเวลา เริ่มต้นเกม ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันทำไมคนพวกนี้เขาชอบออกจากเกมเวลาสำคัญสำคัญ ระหว่างรอผมก็ไม่รู้ทำไงแล้ว มันไม่เริ่มเก็บสักทีวะ S T A R T เอ๊ะไม่ใช่ดิ S T A R T start ผมบอกให้มันเริ่มนะครับ No start what what เกิดอะไรขึ้น อ๋อ คนยังไม่เต็ม ถ้าคนเต็มแล้วมันไม่ อ้าว มันทำไมชอบออกกันจังวะ นึกว่าเป็นแต่เซิร์ฟเอเชียนะเว้ย อเมริกาเหนือก็เป็นเหรอวะ มี Daddy what the heck มันพยายามจะสื่ออะไรของมันวะ ฆาตกรสองคนลอยนวล เออ แล้ว แล้วไงครับ ฆาตกรสองคนลอยนวล เอ๊ะแต่แปลกภารกิจนี้มันภารกิจสั้นๆนี่หว่า รีบทำภารกิจมันก็เสร็จแล้ว มันเป็นด่านบนดวงดาวนี่นะ สตาร์ทแบดเหรอ เอ้ย เอ้า ผมทำภารกิจอยู่ คุณโหวตทำ โอ้ เขาคงเจอศพคนสีเขียว ตอนนี้ผมยังไม่สงสัยใคร มันถามว่าที่ไหนเหรอ ผมก็ต้องถามเหมือนกัน ห้องไหนล่ะ ผมไม่รู้จะโหวตใครดีนั่นแหละ เอาไงดีวะ เอ๊ะเขากำลังสงสัยสีชมพูกันอยู่ หรือว่า หรือว่าไงดีวะ ผมก็งงเหมือนกัน จะเอาไงดีวะ รอก่อนเหลืออีกสิบสองสิบเอ็ด สิบ โอ้ยอีกนานเลยกว่าจะโหวตเสร็จ เราเรา ถ้าลุงนี้ไปอยู่ภูมิภาคอโรล่าดีกว่าไปจับโปเกมอนในภูมิภาคอโรล่าแล้วกัน เพราะทำไมนั่นเหรอ ผมอยากไปเจอน้องลิเลียครับน้องลิเลียนางเอกโปเกมอนภาค Sun and Moon ผู้เปล่าวะ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจ <sighs> ช่าง เข้าเรื่องกันต่อ ตอนนี้สีชมพูยังไม่โหวตเลยนั่นน่ะ สมเมื่อไหร่จะโหวตครับคุณสีชมพู โหวต now โอ้ เออไม่ต้องพิมพ์แล้วแม่งทำเออเอ้ย สีชมพูเหรอโดนโหวตเยอะสุด ทำทำทำแทม เขาไม่ใช่ฆาตกรแล้วใครเป็นฆาตกร ฉันสงสัยใครสักคนในนี้แต่ไม่ฉันไม่รู้ เฮ้ย โอ้มันคำสงสัยใครวะเพื่อน มึงสงสัยใครวะไอ้ดำ ใครมึงสงสัยใคร เป็น yellow ก็ไม่น่าใช่ อืม people อืม ผมงงไปหมดแล้วเนี่ยมันใครกันแน่ว่าเป็นฆาตกร บอกว่า people เป็นฆาตกรเหรอ ก็ไม่เข้าใจกับมันเหมือนกัน มันเดือดจังวะแมปนี้มันเดือดจังวะ เออ people กับ people วะโอ้ กูโหวตมั่วแล้วกัน กูโหวตมั่วเอาง่ายโหวตมั่ว ฆาตกรมันก็แพ้ไปข้างนึงไป รอบนี้ก็ให้ฆาตกรมันชนะไป เอามีฆาตกรหนึ่งคนเหรอมีฆาตกรหนึ่งเหลือหนึ่งคนอีกคนหนึ่งมันก็ออกไปแล้ว เอ๊ะไอ้สีขาวเหรอ กี่เห็นไอ้สีขาวมันเดินเร็วจังวะ ไอ้สีขาว I see you I I see you I see you ฉันเห็นคุณ You Imposter อืม I see you. I T E ไว้ ไว้ อืม เห็นนะ ผมเห็นกับตาเลย ทำไม ทำไมเหรอ กูไม่ กูไม่สนเหตุผลน่ะ ผมไม่สน อ้าว เว้ย ผมเมื่อกี้เห็นเดินลงท่อเลย ถ้ามันไม่ใช่ฆาตกรนะ ก็แพ้ไปอย่างเงี้ยแหละ แล้วถ้าแพ้เมื่อเปลี่ยนเซิร์ฟแม่งอะ ท่านเห็นคุณนะไว้ คุณน่ะมันฆาตกร ว่าแล้วไง ผมเห็นมันลงท่ออะ ผมคือผู้กู้วิกฤตนะเว้ย พวกที่เหลือรอดแค่สองคนน่ะ ที่เหลือเป็นนู่นไปหมดแล้ว เห็นอะไรที่เห็นน่ะ ผมคือผู้กู้วิกฤตนะเว้ย ต้องขอบคุณผม เข้าใจไหม มันต้องขอบคุณผมอ่ะ โหย ขอเล่นต่อ ผมบอกคือเมื่อกี้คือผมอดได้ อดใช้สีฟ้าดิ หัวถุงยาง หัวถุงยางเนี่ย สีฟ้าเนี่ย สีประจำตัวผมคือสีฟ้านะครับ เข้ากับชุดที่ผมใส่มาก มันไม่สตาร์ทกันสักทีว่า เออ ฉันเป็นคนบ้าไม่ใช่คนไม่ดี ฉันสติไม่ดี ฉันเป็นคนบ้า นี่คือเพลงนะครับ เยี่ยม ได้เป็นฆาตกรนะฮ่าเสร็จกู เสร็จกู เดี๋ยวเดี๋ยว ผมจะเนียนทำเป็นไปทำภารกิจนะครับ ผมจะทำภารกิจ ผมจะเนียนทำเป็นทำภารกิจ ออกซิเจนนะ ออกซิเจน ออกซิเจนกูพิมพ์ไม่ถูกอะ skip กด skip ดีกว่า skip S K I P skip อืม เอ้า เอ้าพวกเราออกแล้วผมก็ชนะเฉยเฮ้ย ยุติธรรมไหม คุณคิดว่ายุติธรรมไหมผมว่ายุติธรรมเลย คือตอนแรกผมจะเปลี่ยนเซิร์ฟแหละผมที่ผมไม่เปลี่ยนเพราะผมชนะไงตอนแรกรอบแรกอะ มันเต็มเร็วจังวะ ฉันเป็นโอ แฮ่มันเติมเต็มเร็วจังเพื่อน เล่นได้แค่สองด่านแม่งก็เต็มเร็วแล้ว เออกว่าจะเข้าเข้าได้สักห้อง เยี่ยมได้สีประจำตัวมาแล้ว คุณเข้าใจความหมายของคนมือถือปากมือถือสากปากถือศีลไหม ก็รอคนจะเข้าห้องเพิ่มนั่นแหละ เฮ้ย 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 เกมนี้ผมเริ่มมานานมากแล้ว เล่นจนรู้สึกชินแล้ว ด้วยผมรู้รู้วิธีที่จะสื่อสารอ่ะ รอนานไปก็เสียเวลาเปล่าเฮ้ย ถ้าผมรอไปมันก็เสียเวลาเปล่า เยี่ยมทันพอดี ผมจะไม่ได้เป็นสีฟ้าก็เถอะ แต่มาห้องนี้ปุ๊บได้เล่นทันทีเลย อ่าได้ได้เป็นคนธรรมดา อย่างน้อยก็ไม่มีใครออกจากเกมอ่ะ เพราะมันไม่ใช่เซิร์ฟเอเชีย เซิร์ฟเอเชียบูรพา เฮ้ยเฮ้ยออกซิเจนออกซิเจนออกซิเจน ออกซิเจนนะ What the fuck มันเกิดอิหยังขึ้น What the fuck มันเกิดนี่ยังขึ้น โอเคจะเอาไงต่อดี คิดไม่ออกเหมือนกัน โอเค งั้นพอแค่นี้ก่อนแล้วกัน หรือคลิปนี้จะจบเพียงแค่นี้ดีนะ สักอีกต่ออีกสักรอบเอ้า งั้นผมต่ออีกสักรอบแล้วกันอ่าแม่งผมจะต่ออีกสักรอบแม่งก็ไม่ให้กูต่ออีกรอบนึง เออ ได้สีประจำตัวมาก็รอบนี้นี่แหละ มันบอกมันชื่อเลดตัวสีดำเพื่อ เพื่อ ฆาตกรมะ ตัวละครตัวละครเรามันหนืดๆหน่อยนะ อะไรดีวะ มันไม่มีใครไปทำจริงดิ ฉลาดเว้ย ไม่มีใครไปทำ โคตรฉลาดเลยโว้ย เห็นไหมชนะ แค่นั้นแหละจบ